พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ลงรักปิดทอง ขึ้นกล้องให้ชมนะครับ รักกำลังล่อน ใบหน้า หน้าอกครับ วัดได้ 3.5 เซนติเมตร เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่ เนี่ยร่อนแล้วครับ เห็นวงแขน เขาร่อนเองนะครับ อย่าไปยุ่งเขา ให้เขาร่อนแบบธรรมชาติ ไม่ต้องไปสะกิด ไม่ต้องเอาอะไรไปแทงขูดออก ถึงเวลาถึงยุคเขาจะให้เราเห็นเนื้อเองครับ เนื้อข้างในของท่าน เขาเรียกว่าเจ้าเงาะครับ เขาจะถอดรูปเขาเอง อย่าไปยุ่ง อย่าไปขูดออก พระแท้ก็คือพระแท้วันยังค่ำ ไม่ต้องไปทำอะไร ถึงยุคเขาจะล่อนของเขาเอง เขาจะถอดรูปของเขาเองเหมือนเจ้าเงาะถอดรูปครับ ลงรักปิดทองเห็นไหมครับ ชัดมาก เดี๋ยวดูด้านหลังครับ ด้านหลังครับ องค์นี้ขึ้นคอไว้นานแล้วครับ หลายสิบปีแล้วครับ ป๋าให้มา ป๋าบอกว่าเก็บไว้ดีมีกูไม่มีจนไม่ตายโหง คำว่าไม่มีจนเวลาเดือดร้อนก็ขายได้นะครับ นั่นคือไม่มีจน และอีกอย่างหนึ่งเรื่องประสบอุบัติเหตุไม่ได้กินหรอกครับ คำว่าไม่มีจนก็ดีขึ้นเรื่อยๆถูกหวยบ้าง อะไรบ้าง ตกรถ สามารถมีเงินกลับบ้านได้ถ้าเป็นพระใหม่ๆ เราเอาไปให้คนดูเวลาเราตกรถ เขาไม่เช่าหรอกครับ แต่ถ้าแบบนี้คนเขาก็เห็น เป็นธรรมชาติเขาก็รีบเช่าทันทีเราไม่ตกรถหรอกครับไม่มีคำว่าตายโหง เหลืองเหลืองดินแสงอรุณครับจากจังหวัดสุโขทัย